สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง จิตใจที่ดีมีผลต่อชีวิต ผู้ฟังทุกท่านครับ การเตรียมความพร้อมอยู่เสมอมีผลต่อความสำเร็จ การบริหารความคิดตลอดเวลา มีผลต่อความรู้สึก การเสริมสร้างมิตรภาพสม่ำเสมอ มีผลต่อเส้นทางของชีวิต และการกระทำที่ต่อเนื่อง มีผลต่อความเชี่ยวชาญชำนาญการได้ ชีวิตของมนุษย์จะได้ดี มันก็อยู่ที่จิตใจของเรานี่แหละ ดังนั้นกลับมาถอดบทเรียนนะครับว่า คนเรานั้นต้องการความสำเร็จในชีวิต หากปราศจากการเตรียมความพร้อม ย่อมไปได้ยาก ในทางตรงกันข้ามครับ หากเราประสงค์ที่จะทำธุรกิจสิ่งใด เรามีการตระเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ ความสำเร็จนั้นกำลังเดินทางเข้ามาแน่นอน ต่อมาในเรื่องของความรู้สึกในการดำเนินชีวิต การที่เราเข้าไปบริหาร จัดการดูแลความคิดของเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งไม่ปล่อยให้ออกไปนอกลู่นอกทาง อันนี้มีผลต่อความรู้สึก อารมณ์ และความสำเร็จได้เช่นเดียวกันครับสิ่งต่อมาก็คือมนุษย์ทุกคนย่อมมีเส้นทางในการเดินทางเราเรียกกันว่าเส้นทางของชีวิต เส้นทางของชีวิตจะอุดมไปด้วยความสุขได้ ต้องมีการเสริมสร้างมิตรภาพครับ ดูแลสัมพันธภาพเดิมๆก็คือมิตรสหายที่เคยมีนั้น เราก็ต้องคอยเกื้อกูลเกื้อหนุนติดต่อสื่อสารอย่างเหมาะสมไม่ละเมิดแต่ก็อย่าห่างหายหรือเหือดแห้ง ต่อมาความเชี่ยวชาญความชำนาญการตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกถึงรายได้ค่าความสามารถจะสูงขึ้นก็มาจากความเชี่ยวชาญชำนาญการเฉพาะด้านที่เรามี แต่สิ่งเหล่านี้คงไม่มีวันเกิดขึ้นได้ครับ หากเราไม่มีการกระทำที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอในวิชาชีพหรืออาชีพนั้นๆ ดังนั้นครับความสำเร็จความรู้สึกเส้นทางชีวิตความเชี่ยวชาญความชำนาญการ สิ่งเหล่านี้เริ่มต้นที่จิตใจ จิตใจที่ดีมีผลต่อชีวิตจริงๆนะครับฉะนั้นขอให้ทุกท่านน่ะร่มเย็นฉ่ำเย็นคิดแต่เรื่องราวที่ดี ดึงดูดแต่สิ่งที่ปรารถนาโฟกัสสิ่งที่ต้องการอย่างคนที่มีคุณภาพ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีทุกๆท่านครับ